พระคัมภีร์เป็นหนังสือที่สำคัญ แต่ก็ยาวมาก
ใช่แล้ว พระคัมภีร์เป็นชุดรวมหนังสือหลายเล่มที่ถูกเขียนผ่านช่วงเวลายาวนาน แต่เนื้อหาทั้งหมดก็บอกเล่าเรื่องราวที่เป็นหนึ่งเดียว
แล้วเรื่องราวในพระคัมภีร์เป็นอย่างไรล่ะ
พระคัมภีร์เริ่มด้วยการแนะนำให้เรารู้จักกับผู้หนึ่งที่มีจิตใจงดงาม ผู้ประพันธ์ความจริงทั้งมวล ผู้ที่เราเรียกกันว่าพระเจ้า พระองค์ทรงอำนาจขนาดที่จะทำให้ความวุ่นวายมืดมนของโลกที่ไม่ถูกสร้าง กลายเป็นระเบียบความงดงามและสวนที่เปลี่ยนไปด้วยชีวิต
และพระเจ้าได้แต่งตั้งสิ่งทรงสร้างที่เรียกว่ามนุษย์ หรือที่เรียกในภาษาฮิบรูว่าอาดัม
ให้เป็นเหมือนจุดสูงสุดของความสำเร็จ
พวกเขาถูกสร้างตามพระฉายของพระเจ้า
นี่หมายความว่าพวกเขาถูกมอบหมายหน้าที่ให้ปกครองโลกอันสวยงามนี้แทนพระเจ้า โดยการใช้ศักยภาพที่มีของโลกนี้เพื่อสร้างสิ่งที่งดงามและมีระเบียบยิ่งขึ้นไปอีก
นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์ผู้ใช้อำนาจของตนเพื่อทำงานเปี่ยมความหมายที่ให้ชีวิต คำถามคือต้องทำอย่างไร
ใช่แล้ว ตอนนี้มนุษย์กำลังเผชิญหน้ากับตัวเลือก ซึ่งถูกนำเสนอด้วยต้นไม้ที่มีผล มนุษย์สามารถเป็นหุ้นส่วนกับพระเจ้า และพบกับเสรีภาพด้วยการวางใจในความรู้ของพระเจ้าเกี่ยวกับความดีและความชั่ว
หรือ
พวกเขาอาจยึดอำนาจเอาไว้เอง และนิยามความดีและชั่วตามที่ตนต้องการ แต่พระเจ้าเตือนว่าการทำแบบนี้จะทำให้พวกเขาต้องตาย
แล้วพวกเขาก็ฟังเสียงของสัตว์ลี้ลับมืดดำที่บอกกับพวกเขาว่าเลือกง่ายนิดเดียว คว้าผลไม้นั้นมันจะให้เจ้ามีอำนาจและเสรีภาพที่จะปกครองโลกนี้ตามใจปรารถนาของเจ้า
ดังนั้นพวกเขาจึงคว้าความรู้นี้ และผลก็คือพวกเขาเริ่มระแวงและปกป้องตนเอง นี่ทำให้ความสัมพันธ์ร้าวฉาน เกิดการแย่งชิงอำนาจอย่างโหดร้าย และท้ายที่สุดทำให้เกิดอารยธรรมหนึ่งที่ถูกเรียกในชื่อบาบิโลน ซึ่งให้คำนิยามความชั่วร้ายว่าดีงาม ดังนั้นพระเจ้าจึงทำให้มนุษย์ที่เสื่อมทรามลงนี้กระจัดกระจายไป
แล้วเรื่องราวในพระคัมภีร์ก็ถึงจุดหักเหสำคัญ เราเจาะภาพลงมาดูที่เรื่องราวของชายหญิงคู่หนึ่งซึ่งออกมาจากบาบิโลน พวกเขาคืออับราฮัมและซารา
ใช่แล้วพระเจ้าสัญญาว่าทั้งคู่จะให้กำเนิดมนุษย์ใหม่ ชนชาติที่มีโอกาสจะตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ถูกต้องอีกครั้ง และหากพวกเขาทำสำเร็จ นี่จะเปิดทางให้กับมนุษยชาติที่เหลือมีทางออก
และนี่คือเหตุผลซึ่งทำให้เรื่องราวที่เหลือของพระคัมภีร์เกี่ยวข้องกับครอบครัวนี้
และเรื่องก็ไปได้ไม่สวยนัก แม้พระเจ้าจะเข้ามานำครอบครัวของอับราฮัมด้วยตัวเอง แต่พวกเขาก็ยอมแพ้ต่อการล่อลวงเดิมๆ จนพวกเขานิยามความดีและชั่วด้วยตนเอง โดยปราศจากพระเจ้า
แม้ในยามซึ่งคนดีที่สุดในหมู่พวกเขามาเป็นผู้นำ คือเหล่าผู้ปกครองที่รักการทรงนำของพระเจ้า และได้รับพระปัญญาจากพระองค์ ครอบครัวนี้ก็ยังยอมแพ้
ดังนั้นเหล่าผู้เผยพระวจนะของอิสราเอลจึงเตือนพวกเขาว่าการเลือกของพวกเขาจะนำตนเองกลับไปยังบาบิโลน แต่ครั้งนี้พวกเขาจะอยู่ในฐานะของเชลยศึกผู้พลัดถิ่น แล้วเรื่องก็เกิดขึ้นตามนั้นเป๊ะ
ดังนั้นแม้พระเจ้าจะทรงนำพวกเขาเป็นการส่วนตัว อิสราเอลก็ยังล้มเหลว แล้วใครจะทำสำเร็จได้ล่ะ
เหล่าผู้เผยพระวจนะกล่าวว่าเรื่องยังไม่จบแค่นี้ พระเจ้าจะส่งผู้นำคนใหม่ให้กับอิสราเอล มาแก้ไขความผิดพลาดของพวกเขา และมาเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจของผู้คน เพื่อพวกเขาจะสามารถเลือกได้อย่างถูกต้อง
แล้วพระคัมภีร์ส่วนที่ถูกเรียกว่าภาคพันธสัญญาเดิมก็จบลง และพระสัญญาเหล่านี้ก็ยังคงค้างเติ่งอยู่ไม่สำเร็จ
แล้วเรื่องราวของพระคัมภีร์ก็ดำเนินต่อไปในภาคพันธสัญญาใหม่ เราได้พบกับชายผู้เป็นเชื้อสายกษัตริย์ของอิสราเอล นั่นคือพระเยซูชาวนาซาเรต พระองค์กล่าวว่าพระองค์จะทำให้พระสัญญาเหล่านี้ทั้งหมดสำเร็จ
พระองค์เผชิญหน้ากับมารชั่วร้ายลึกลับซึ่งมวลมนุษยชาติได้ยอมแพ้ และพระองค์ก็ได้ต่อต้านอำนาจของมาร
จากนั้นพระองค์ก็ประกาศว่าพระเจ้าได้เสด็จมาแล้วและจะปกครองโลกนี้ผ่านทางพระเยซูเอง พระเยซูสอนถึงคำนิยามของพระเจ้าเกี่ยวกับความดีและชั่ว และพระองค์กล่าวว่าอำนาจที่แท้จริงนั้นคือการรับใช้ผู้อื่น ตามที่พระเยซูสอนนั้น ผู้ที่รักคนยากจนและรักแม้กระทั่งศัตรูของพวกเขา คือคนที่แท้จริงแล้วจะได้ปกครองโลกนี้
นี่ฟังดูแล้วงงนิดนึง แต่ก็งดงามมาก
สิ่งที่เรื่องราวได้กล่าวอ้างเกี่ยวกับพระเยซูก็เป็นเช่นกันนั่นคือพระเยซูเป็นพระเจ้าผู้มาบังเกิดเป็นมนุษย์อย่างที่ควรเป็น เพื่ออิสราเอลและเพื่อมนุษยชาติ และการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบก็เป็นสิ่งที่พวกเราไม่อาจเป็นได้ด้วยตนเอง พระเยซูมาเพื่อรับผลของความชั่วร้ายของเราไว้ที่พระองค์เอง และความรักอันเสียสละของพระองค์ก็ได้ถูกพิสูจน์ว่าทรงอำนาจยิ่งกว่าความชั่วร้ายและยิ่งกว่าความตายเสียอีก
ดังนั้นตอนนี้มนุษยชาติจึงมีตัวเลือกใหม่
ซึ่งถูกนำเสนอด้วยภาพของต้นไม้อันใหม่
เราจะยังคงอยู่ในเส้นทางการเป็นมนุษย์แบบเดิม หรือจะก้าวไปในเส้นทางใหม่นี้
ในเรื่องนี้คนเหล่านั้นที่เลือกทางของพระเยซูก็ได้พบว่าตนเองได้รับกำลังจากฤทธิอำนาจของพระเจ้า ผู้คนที่รู้ว่าตนเองได้รับความรักและการให้อภัยจากพระเจ้า จึงสามารถที่จะรักและให้อภัยคนอื่นๆได้
ขบวนการพระเยซูนี้แพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดชุมชนใหม่ของผู้ที่ติดตามทางของพระเยซูขึ้น
แต่พวกเขาก็เผชิญปัญหาด้วยการข่มเหงจากภายนอกโดยเหล่าผู้มีอำนาจ และมีความสับสนภายในถึงขั้นอลุ่มอล่วยกันในเรื่องผิด
ใช่แล้ว เพราะการติดตามพระเยซูเป็นเรื่องยากจริงๆ
ดังนั้นผู้นำขบวนการนี้ที่เราเรียกกันว่าอัครทูตจึงได้เขียนจดหมายเพื่อปลอบใจและท้าทายชุมชนเหล่านี้ให้ยังคงสัตย์ซื่ออยู่ในเส้นทางยากลำบากของพระเยซู
ชุมชนเหล่านี้ถูกเรียกร้องให้มีความหวังว่าวันหนึ่ง พระเยซูจะเสด็จมาเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง
ดังนั้นพระคัมภีร์จึงจบลงโดยการชี้ไปยังวันหนึ่งในอนาคตที่ความผิดพลาดทั้งมวลจะถูกแก้ไขที่มารจะถูกขจัดออกไปที่โลกและสวรรค์จะเป็นหนึ่งเดียวกันและที่มนุษย์จะสามารถปกครองโลกนี้ร่วมกันในความรักและในฤทธิอำนาจของพระเจ้า
โอเค นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดในพระคัมภีร์ ซึ่งทำให้พระธรรมเล่มต่างๆในพระคัมภีร์เป็นหนึ่งเดียวกัน
แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือพระธรรมแต่ละเล่มก็มีรูปแบบวรรณกรรมที่แตกต่างแต่ก็มีส่วนสนับสนุนเรื่องราวนี้ตามวิถีที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตนและนั่นคือสิ่งที่วิดีโอตอนต่อไปจะอธิบาย